ตกลงกำหนดวันนะพระอาจารย์
อ่ะ อ่าคือระยะทางเนี่ยนะถ้าแปดร้อยกิโลเมตรนะ ใช้เวลาสิบชั่วโมง ประมาณนี้
มันเกินอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้ามีคุณป้าไปเยอะๆคุณป้าก็จะเข้าห้องน้ำก็นานนิดหนึ่ง
เรียนแล้ว ใช่คุณป้าเดี๋ยวพี่ไปเยี่ยว
ถ้าผู้หญิงไปเยอะห้องน้ำผู้หญิงมันน้อย คนมันเยอะก็จะไปรอคิวเข้าห้องน้ำไปอะไร
ให้ใส่แพมเพิร์สไปเลยอาจารย์
ใส่แพมเพิร์สไปด้วยก็ได้
ใส่แพมเพิร์สเลยค่ะใส่แพมเพิร์สเลยค่ะ
ทำร้ายจิตใจ
ไป
อ่ะตกลง
ต้องไปกลางคืน
อ่า
เอาไปด้วย
ไปใต้เนาะ อ่ะวันที่ครับ
ไปไหนที่
วันที่เขาพูดถึงวันที่ระเวน
สามวันนะครับจัดให้ได้เท่าที่ได้คือสามวันไปเส้นใต้ใต้มันมีถนนเส้นเดียว
วันไหน
มันเป็นเส้นเดียวถ้าไปอีสานมันหลายเส้นมาก แต่ ใต้เส้นเดียว
So we go six o'clock in the morning,
yeah
stay the night in the hotel, tour around, touring, stay one more night hotel, and come back. We come back to Bangkok about eight o'clock in the evening time. Go six o'clock in the morning, come back to Bangkok about eight o'clock.
ไปเรียนที่วันไหน
อ่าเดี๋ยวนั่งก่อนอย่าเพิ่งไปต้องต้องเคลียร์ครับ คือไม่เราจะไม่ได้ไปแต่ฟังไว้เผื่อวันหน้าเราไปครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำความเข้าใจกันให้ดีนะปัญหาเยอะครับ ตอนเช้าหกโมงเช้ารถออกหน้าวัด เป๊ะ เพราะว่าเราจอดนานไม่ได้ เข้าใจไหมครับหกโมงเช้าออกไม่รอ คนไหนบ้านอยู่ไกล มานอนที่นี่ได้จะจัดจัดที่นอนให้มีห้องเยอะ นะ ข้างบนนี้หกเจ็ดห้องครับจัดที่นอนให้มานอนกลัวจะไปไม่ทันไง
แม่งเลย
มานอนตั้งแต่หัวค่ำเช้ามาไปขึ้นรถเลย
พระอาจารย์มาตีห้าหกโมงจะเลยกันอีกนะ
พระอาจารย์กำหนดวันเถอะนี่
อ่ะกำหนดวันครับ
นี่ทางราชการกำหนดหยุดยาวห้าหกเจ็ดแปด
เราจะไป เราจะไปไม่ไปวันหยุดนะเวลาไปเที่ยวจำไว้เลยนะ อย่าไปเสาร์อาทิตย์เพราะว่าคนมันเยอะ
ไปเก้าเรื่องเก้าสิบ
วันหยุดราชการเราจะไม่ไปถ้าไปก็ต่างคนต่างไปคนมันเยอะนะครับ
ไม่เป็นไร
เด็ก ติดด้วยเขาก็เยอะยิ่งทะเลเราจะไปติดทะเลอยู่แล้ว
มันอยู่
คนมันเยอะแล้วความเป็นส่วนตัวเราจะไม่มีเลย จะถ่ายรูปก็ไม่ได้แล้วก็คนนั้นบังคนนี้บังนั้นเราจะไม่ไปวันหยุดกัน
งั้นไป ไปสิบหก
เราจะไปวันธรรมดา
สิบหก
ไม่ใช่หยุดราชการไม่ใช่วันหยุดของรัฐบาลเราจะไปวันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่วัน
ไปสิบหกเลย
เราจะได้มีแต่พวกเรา แต่ถ้าไปวันเสาร์อาทิตย์หรือไปวันหยุดเนี่ยปัญหามันก็คือ
The
เด็กเขาก็ไปเล่นน้ำกันไปอะไรกันพอเห็นพวกเราไปเขาก็เด็กก็จะเริ่มไม่มีความสุขแล้วครับ เด็กก็บอกคุณป้ามาอีกแล้วแหมจะไม่ครับ
COVID is spreading, no more and more COVID in China.
ก็
อ่ะวันไหนไป
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเพราะว่า
นะ
เนี่ยสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
เพราะว่าสิบสี่สิบห้าพระอาจารย์ติดสอนไงจันทร์อังคาร
เอ่อจันทร์อังคารนี่ไม่ไม่ไปครับ
ไม่สอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวค่าชั่วโมงหาย
ไปสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ไปไม่ได้สิบสี่ห้าไปสอน
The sooner the better.
สิบสี่สิบห้าก็ไม่สอนแล้ว
ต้องมาไม่สอน
And COVID is spreading.
ต้องสอนไปไป
ไปพุธพฤหัสศุกร์
Yes, and government thinks it's in Bangkok, they'll say no outing, no overnight.
ต้องไปพุธพฤหัสศุกร์
ใช่พุธพฤหัสศุกร์เนาะโอเคไหม
โอเค
เอาวันไหนครับไปวันไหน
สิบหกหรือยี่สิบห้า
หกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลางเดือนพอดีเนาะ
อ่าพอปลายเดือนก็
จะได้เตรียมรถทัน อาทิตย์หน้าเนี่ยไปไม่ได้อยู่แล้ว
อาจารย์ต้องออกที่ที่โรงแรมเขาต้องจองโรงแรมไม่ใช่สิบหกสิบสี่สิบ
ฮะ
ต้องออกโรงแรมอ่ะต้องหาโรงแรมที่หกสิบสี่สิบจะได้ถูกลงไง
ต้องระบุพิกัดโรงแรมเที่ยวด้วยกัน
ไปไหนอะไร
ไม่
โรงแรมต้องจองต้องจองสามวัน
คือคือพอได้วันใช่ไหมคะอ่ะพระอาจารย์ก็กำหนดโปรแกรมคร่าวๆเราต้องจองโรงแรมโครงการของรัฐลด
ใช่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 โอเค
ต้องจองล่วงหน้าสามวัน
อ่านั้นเดี๋ยวขอให้ได้วันได้ประจารย์เดี๋ยวแจ้งให้ทราบไปที่ไหน
ไม่ได้ลงชื่อรู้
ตกลงไปสิบหกเจ็ดสิบแปดใช่ไหม
ใช่
คนอื่นว่ายังไง
But uh,
Sixteen to eighteen
One of the problems though,
December.
ten and eleven are holidays.
อาจารย์ต้องไปตี
That's Thursday and Friday. So people are going to be going out to resort areas.
โมง late กันอีก
We may not be able to get a hotel unless we book now.
ไม่มารถออก เลย
Yes, uh, we don't want to be on the road.
ไปสายก็ถึงค่ำไงใครมาตกรถเลย
Well, let's hope.
อ่า
เลยทุกครั้งรถรถรอหกโมงเลย
ถ้าตีห้าเนี่ยสำหรับคนเขาอยู่ไกลเขาต้องตื่นแต่ตีสี่ตีสามเนี่ยเขามา
นอนวัด
หกโมงนะพอดีที่สุด
หกโมงเดี๋ยว late กันพระอาจารย์
เฮ้ยตีห้ามันก็ late ได้เหมือนกัน ถ้าคนจะ late
ไม่ late นะ
late ก็ไม่รอไง
เออใครมาไม่ทันทิ้งเลย
เออ
จำคำพูดตัวเองเลยล่ะ
หกหนึ่งสิบแปด
โมงนี่ไม่ late นะ
โอเค teacher sixteen to eighteen
Sixteen to eighteen.
Middle of month.
Okay, please write down your name. Students first. นักเรียนที่หนึ่งเขียนชื่อ
You want to do that now?
นะ
Write name?
เด็กเล็กไม่เป็นไรไม่ต้องเขียน
พรุ่งนี้จะเริ่มให้ลงทะเบียนวันนี้ยังไม่ให้ลงครับ ลงด้วยตนเองห้ามให้ใครลงแทน
โอเค
จะได้รู้ตัวตนและใส่เบอร์โทรด้วย ใส่ทำไมถึงเบอร์โทร เป็นอะไรกลางทางขึ้นไปแบบครั้งก่อนโยมเอกถึงอยุธยาหายใจไม่ออกครับ ตายเลย เบอร์โทรใครก็ไม่มี มันเป็นไปไม่ได้คนอ่ะเข้าใจไหมจานจอดครับจอดผมหายใจไม่ออกต้องจอดที่อยุธยารถก็เสียอีก คนก็จะเกือบไม่รอดนะ
จดอะไรจดเบอร์ญาติเหรอ
ใช่ ต้องมีชื่อมีเบอร์ให้ครบครับนะ
เขียนไม่ลืมเวลาคุณไปโรงแรมถึงคนไทยถึงบัตรประชาชน The foreign students, foreign students, please do not forget because you're going to a hotel, bring your passport.
ก็เพื่อเพื่อการบริหารจัดการที่ดี อาจารย์ขอเป็นคนรับรับลงชื่อคนเดียวก็แล้วกัน ถ้าแบบลงกันเองนี่มันมั่วจริงมั่ว แล้วใครอยากไปแล้วไม่มาลงชื่อไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ถ้าเขาไม่มีเวลาแค่มาลงชื่อ ก็ไม่ต้องไป เข้าใจไหมครับ ไม่งั้นจำนวนนี้มันคุมไม่ได้ ใครเป็นใครไม่รู้ แต่ถ้าเป็นนักเรียนที่มาเรียนประจำอาจารย์ก็จะจำหน้าได้
ใครไม่สะดวกไม่ต้องไป
ใช่ไม่สะดวกไม่ต้องไปครับ
เออไม่ต้องทำให้คนอื่น
ใช่ไม่ต้องให้คนอื่นเขาลำบากนะ
ใครไม่มีเวลาใครไม่
ใช่ถ้าคนไหนไปแล้วก็มีปัญหาก็จะถูกงดไม่ให้ไป
มีปัญหาก็ใส่ผ้าอ้อมไป
ใครไม่พร้อมก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปรบกวนครู
โอเคเนาะวันที่โทเจ็ดสิบแปดไปทางใต้ มีอะไรถามไหมครับ สองคืนสามวัน ออกหกโมงเช้าหน้าวัดรถบัสหนึ่งคัน คนไหนอยู่ไกลกลัวมาไม่ทันมานอนนี่เดี๋ยวจัดห้องนอนให้ เอากี่ห้องครับ
พระอาจารย์คะแล้ว teacher ไปเปล่าคะ
No, the teachers are not going. ครูไม่ไปเพราะว่าคุณทิมออกออฟฟิศเมริโนไม่ได้เขาเป็นผู้จัดการ finance เมริโนแยกไปมาคนหนึ่งวัน Mister John ไม่ไปเพราะว่าจริงๆเป็นแยกคนไปผมอายุมากกว่าแปดสิบกับก็มีสุขภาพไม่แข็งแรง
อาจารย์เขาแปดสิบแล้วก็ไม่ค่อยไหวแล้ว ไม่เป็นไร อาจารย์ทิมก็ต้องทำงานอ่ะขาดงานไม่ได้เนี่ยออฟฟิศต้องดูแลออฟฟิศ เพราะสามวันก็ใช้เวลาเหมือนกัน
คุณไปกับมหาสุรแพทย์
โอเค I take care of him no problem.
ผม พ่อแม่
I put in the case, put in the case, put in the bag. โอเคเนาะให้มันลงชื่อด้วยตนเอง แล้วคนไหนที่โทรมาอยากไปเที่ยวด้วยมาลงชื่อให้หน่อยนะ บอกว่าพระอาจารย์ให้มาลงชื่อด้วยตัวเอง นะครับเอาอย่างนั้นนะ
Would you explain to them นักเรียนเป็นสำคัญรถทัวร์จะออกหกโมงเช้า
สี่สิบหก
สำคัญอยู่ครัวตำรวจมาแฟนที่ลาวตำรวจมาผู้ว่า
ที่ เอาเอาเบอร์โทรพระอาจารย์ไว้เผื่อมีเหตุฉุกเฉินถ้าแบบ
Students, the bus cannot stay at outside. The police came last time, said, move the bus.
นี่ใคร
So you, at six o'clock, you must be here on time.
ต้องเอาไปปลูกพลาสติก
ต้อง วี ไอ พี
เนี่ยเอาเนกาปลูกเอาเนกาปลูก
เออเออ พระอาจารย์ตื่นไม่ทันก็ทิ้งพระอาจารย์
รอห้องน้ำรอห้องน้ำ
พระอาจารย์ไม่เจอพระอาจารย์ก็ไม่ตาม
Teacher talk teacher talk about the long long holiday no class.
When is the holiday?
Um,
ten, eleven, and twelve.
Five until
No, because five is also a holiday.
Oh, is it?
But it's Saturday.
Okay.
ที่ห้าเป็นวันเสาร์ครับ
วันเสาร์
ที่ห้าเป็นวันเสาร์
ห้าห้าถึงห้าถึงสิบสามมันหยุดยาว
โอ้
รัฐบาลประกาศ
Long long holiday.
So the government is saying there is no class from the fifth,
And thirteen.
From the fourth through to the thirteenth.
Fourteen is also no school because full moon day.
ที่สิบสามพร้อมจะแต่งงานครับ I'm getting married on the fourteenth.
โอเคเนาะมีอะไรถามไหมครับตกลงแล้วนะ
We will worry about that. The teachers will write on the board for how long the break is, okay? Important thing is you are going to leave on outing on sixteen. The bus must leave at six o'clock. The police chase the bus away.
หกโมงตรง
ผมมาตรงรถ
หกโมงตรง
เลื่อน
ตำรวจมาแบงค์ที่เราตำรวจมาปัวออกครับ
จอดนานไม่ได้เพราะว่าถนนเจริญกรุงนี่มันแคบแล้วก็คนไปทำงานมาทำงาน หยุดได้ไม่เกิน สิบห้า นาที
โอเค
โอเคเนาะ
Thank you.
อ่าโอเคโอเคพรุ่งนี้ให้ลงทะเบียนครับ
ไปจังหวัดอะไรครับ
อ้าว
ครับ
Teacher.
See you tomorrow.
Yes.
ได้ยังไม่ระบุจังหวัดภาคใต้
คุณท่านนี่แหละ
ดูว่า
ขอบคุณครับ
จังหวัดไหน
ไปวางแผนก่อน
บอก
ภาคใต้ภาคใต้หลายจังหวัด
See you tomorrow.